สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขติดตามแนวทางอีกคือเก่าค่ะท่านผู้ชมกะเฮือนของคุณแม่วงเดือนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งก็อยู่ใกล้ถนนหนทางแหน่จักหน่อยก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะก็ได้ยินว่าแม่วงเดือนนี่เพิ่นเป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชมแอดได้ยินจังซั่นแล้วก็มาติดตามตัวเลขติดตามแนวทางไปฝาก FC ทางบ้านคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่หน้าบ้านเพิ่นแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณแม่วงเดือนเว้าเรื่องราวความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิฝันจั่งใดมีตัวเลขตัวใดมาให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางก็มาชมมาฟังไปนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่วงเวียนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าคุณแม่นี่ฝัน ว่าฝันดีว่าซั้น เรื่องราวความฝันของคุณแม่นี่เป็นไปเป็นมาแบบใด คุณแม่มีตัวดีตัวเด็ดตัวใดมาฝากท่านผู้ชมแหน่ ขอให้คุณแม่นี่เว้าความฝันให้ท่านผู้ชมเราฟังแหน่ค่ะ
แล้วก็ฝันว่านั่งอยู่นี่แล้วมอไซค์ล้มมอไซค์มันล้มทะเบียนมันนั่น4973บ้านเลขที่109
ล้มอยู่เรือนบ่คะ
ล้มอยู่หน้าบ้านเลขที่พอดี
อ๋อ
บ่ได้ขี้หึง
บ่ได้ขี่หยังจอดอยู่ซื่อๆมันล้มเอง
มีลมมีหยังมาบ่คะ
บ่มันก็ล้มเอาซื่อๆนี่ทั้งข้างมันก็เลิกเบิดในฝันได้ล่ะเนาะ
ในความฝันน่ะ คือหล่นคักหล่นแม่ให้เราฝันก็ได้
เออทั้งข้างมันสิเลิกออกเบิด
อืม
เพราะว่าสีมันถลอกนะ
อืมจอดไว้ซื่อๆหงายปางงางลงเลย
จอดไปซื่อๆมันล้มลงตะวันอวยหน้าไปทางตะเวนออก
โอ้
แต่ว่าบ้านเลขที่มัน109แต่ว่าสิ
109
ออกบ่ออกก็บ่ฮู้แล้ว
แนวฝันเนาะ
นอกของความฝันเว้ยคันฮู้ว่ามันออกมันป้อมมันเบิดแม่น
ค่ะ อืม
รถเจ้าของบ่คะคุณแม่
รถเจ้าของน่ะต้องลูกตามขี่ไปเดี๋ยว
อืม
ขี่ไปเฮ็ดสายไฟเขา
จริงๆเฮ็ดสายไฟนั่งเล่นผู้เดียวบ่หรือมีหมู่นำอยู่
บ่นั่งผู้เดียวนั่งอยู่นี่ล่ะเคี้ยวหมากผู้เดียวนี่ล่ะ
คือนั่งอยู่จั่งซี้ล่ะ
เออ
ในความฝันก็ได้
เนี่ยไปมันลงปางงางอยู่พุ่น
ลงแบบแห้งจนสะดุ้งพุ่นแม่นบ่งูตุ่มลงบ่
มันก็ล้มลงโงยลงเลยมันก็โงยโงยต่ำลงพอพุ่นกำลังเลยป้ายทะเบียนใหม่นะ
จังได
โอ
โอ
ป้ายทะเบียน้เขาก็ติด
้ เขาก็ติดตา
เออ
บ่แน่เพิ่นให้โชคได้เลยมาใหม่
ลูกสาวลูกเคยมาหามันออกมอไซค์ให้
อื
ก็เลิกเขาได้ป้ายทะเบียนก็มาฝันนะ
ม
ค่ะค่ะไปป้ายทะเบียนใหม่ก็มาฝัน
แต่ว่ามันก็บ่ฮู้ล่ะมันสิออกตัวใด
แนวความฝันเนาะ
ค่ะ
จักฝันมันสิคิวบ่คิวล่ะมันเฮิงๆก็บ่ฝันเทื่อหนึ่งเนาะ
ค่ะ
มันเห็นแต่ผู้เพิ่นว่าเออตื่นก็มาฝันจังซั่นจังซี้ผู้แม่นี่บ่เดือนหนึ่งก็บ่เห็น
เฮากันฝันแม่นบ่
เขาก็ฝันนี่ล่ะ
บ่เคยฝันจักเทื่อ
บ่
โดนๆสิเทื่อหนึ่ง
นอนกลางคืนต้องสิฝันเทื่อหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่ว่าบ่ใคร่อันนี้ดอก บ่ใคร่ฝัน เถิงๆ ฝันเทื่อหนึ่ง ฝันนอนว่ามันหลับเอาโลด ไผล่ะโทรมา
แต่ว่ามีเที่ยวนี่จำได้
เออ มีตัวมันจำอยู่
ก็ฝันสั้นๆ ส่ำนี้เลยบ่คุณแม่
ก็ฝันส่ำนี้ล่ะฝัน
บาดนี้ได้มีซื้อเลขลอตเตอรี่อิหยังมาเสี่ยงไว้บ่
ซื้ออยู่ ซื้อ มันซื้อมันก็มาฝัน ฝันว่าอันผู้บ่าวมามัก ก็เลยบอกว่า โอ๊ย แม่อย่ามักแม่เฒ่า แม่เฒ่าแล้ว แม่ก็กินหมาก มันก็เลยว่า โอ้ ก็บ่ฮู้แหละแม่ มันมักแล้ว มันว่าจั่งซี้
เด็กน้อยบ่
เด็กน้อยผู้บ่าว แต่ว่ามันสิถืกบ่ถืกก็บ่ฮู้ตัวนี้
ค่ะ
ฝันเนาะ
ของฝันเนาะ
ก็ลองให้ท่านผู้ชมทางบ้านลองตามเบิ่งเนาะ คุณแม่เนาะ
แต่ว่าแม่ก็สิตามเบิ่งอยู่ดอกหามันเพิ่นให้โชคมา
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ารถมันเป็นรถป้ายแรกนะ
ค่ะ
เพิ่งได้ป้ายเนาะ
เขาก็ได้ป้ายมา เขาก็ติดป้ายนะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่แน่ เพราะว่าในฝันนั่นจอดไว้ซื่อๆ ก็ได้ป้ายมาใหม่พอดี
มันก็ล้ม
อยู่ดีก็มาล้มเนาะ คุณแม่เนาะ
จอดก็จอดอยู่บ้านเจ้าของแม่นบ่คะ
จอดอยู่นี่นะ บ้านเลขที่เจ้าของ 109
ตกใจบ่ มันรถทำใหม่
ตกใจก็จนว่าย้านลูกหายพุ้นน่ะเนาะ
ย้านลูก
เพราะว่ามันอันเถลิก มันขางมันขัวออกเบิดนะ
ถลอกปอกเปิกเลย
ก็เลยว่ามันหาย กูสิหายจั่งใด รถกูก็บ่ได้ขี่เนาะ กูจอดไว้ซื่อๆ มันล้ม ก็เลยว่า
มันล้มเองมันเนาะ
ในฝันเนาะว่ามันฝันก็ย้านแต่ลูกหายคือกัน
ในความฝันก็ย้านลูกหาย เนี่ยรถใหม่
มันรถใหม่เนาะ รถเขาก็ได้ป้าย เขาก็ได้ป้ายทะเบียน เขาก็ติดป้ายเนาะ บางติดป้ายมาก็มาฝันนี่
ค่ะ
บาดนี้ก็มาเสี่ยงเบิ่ง ก็ฝันว่าเด็กน้อยมามัก
อายุอ่อนกว่าบ่คุณแม่
อายุอ่อนกว่าเนาะ เด็กน้อยผู้บ่าว
เป็นคนฮู้จักบ่เด็กน้อยนี่หรือจักเป็นไผ
บ่ บ่เคย บ่ฮู้จัก บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ค่ะ ค่ะ บาดนี้คุณแม่อายุเท่าใดคุณแม่
เท่าไหร่ละ 50 55
55 ปี
55 ปีเนาะ
ค่ะ
พ.ศ. 12 เนาะ
พ.ศ. 12 55
ค่ะ
บ่ค่อยตกถึงหัวความฝันเจ้าของ พ.ศ. เจ้าของเกิดเขาบอกว่า
55 ปี พ.ศ. เกิดนี่สองหยังคุณแม่
12
2512
2512 ค่ะท่านผู้ชม โอ้ย ค่ะ จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางของคุณแม่วงเดือน บ่ค่อยฝันจักเทื่อ โอ้
ป้ายทะเบียน
4973 ค่ะท่านผู้ชม
4973
ออกมาใหม่ๆ เลยค่ะท่านผู้ชม
ชัดอยู่บ่
ก็อาจจะแนมเห็นบ่ชัดปานใดก็ขออภัยเนาะ FC เนาะ แต่ว่าก็ป้ายทะเบียนรถคุณแม่เพิ่นก็มอดแล้วคุณแม่ เป็นสีดำมัวแล้ว <laughs> ค่ะท่านผู้ชม คุณแม่เพิ่นก็โชว์ป้ายทะเบียนนำค่ะ นี่ค่ะ โอ้
ชัดค่ะ
4973 ค่ะ
เพิ่นก็ฝันคักฝันแน่เนาะ จนเอาให้เบิ่ง ป้ายใหม่
จนว่าส่งให้ลูกเบิ่งยังบ่
ค่ะ อยู่ดีก็ล้มหงายปางงางลงเลย
สีก็ถลอกเบิดเนาะค่ะคุณยาย บัดนี้คุณแม่นี่ได้ไปเอาขึ้นบ่คะ ได้ไปยก
เดี๋ยวเอาขึ้นแล้วจนฮู้ว่ามันอันถลอกเนาะ
ในความฝันก็เห็นมันล้มแล้วก็ฟ้าวไปยกขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่วงเดือนหลายๆ เด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝัน มาให้โตเด็ดโตดีกับท่านผู้ชมของเฮาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณแม่วงเดือนเนาะค่ะเนาะ ป้ายทะเบียนรถ 4973 ค่ะ พ.ศ. เกิด 2512 เนาะค่ะเนาะ อายุของคุณแม่วงเดือนนี่ 54 ปี ย่าง 55 ค่ะ บ้านเลขที่นี่ 109 เนาะค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคมค่ะ 2566 ค่ะ คุณแม่วงเดือนนี่เพิ่นฝันเกี่ยวแก่กับรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ มอเตอร์ไซค์ของคุณแม่นี่ลูกสาวเพิ่นซื้อให้ใหม่ๆ เลยค่ะ ป้ายทะเบียนก็เพิ่งได้มาสดๆ หมาดๆ จู่ๆ ก็มาฝันเกี่ยวว่าจอดไว้ดีๆ คุณแม่เพิ่นก็นั่งอยู่หน้าบ้าน คือเพิ่นเคยนั่งนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม อยู่ดีๆ รถมอเตอร์ไซค์ก็ล้มหงายปางงางลงว่าซั่น บ่มีไผเฮ็ด บ่มีไผซูนค่ะท่านผู้ชม ล้มลงซื่อๆ คุณแม่เพิ่นก็เลยว่าอาจจะเกี่ยวแก่กับเลขทะเบียนรถของเพิ่น หรือว่ากะ พ.ศ. เกิด อายุ หรือบ่ก็อาจจะเป็นบ้านเลขที่ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขและก็แนวทางของคุณแม่วงเดือนค่ะ ป้ายทะเบียนรถ 4973 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเบิ่งค่ะท่านผู้ชม เพื่อว่าเฮาอาจจะโชคจะหมานกับคุณแม่วงเดือนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามาเบิ่งคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ คันท่านผู้ชมท่านใดยังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องของจ่าป้อแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม ก็กดติดตามเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขดีๆ เด็ดๆ แล้วก็แนวทางดีๆ เด็ดๆ ค่ะท่านผู้ชม คันมีตัวเลขเด็ดๆ หรือว่าแนวทางความฝันอยู่หม่องใดก็จ่าป้อสิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านคือเก่าเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ